สวัสดีค่ะ เรากำลังออกเดินทางกันอีกแล้วนะคะ วันที่สองนะคะ จะไปสถานที่เก่าเวลาเดิมนะคะ แต่ตอนนี้เดี๋ยวเราจะไปซื้อไก่ย่างก่อนนะคะ ในร้านก่อนนะคะ เตรียมทุกสิ่งทุกอย่างแล้วนะข้าวเหนียวข้าวเหนียวไข่ทอดแล้วก็น้ำพริกไปแล้วนะคะ ซื้อแต่ไก่ย่างนี่ค่ะ แล้วก็จะแวะไปรับพี่ไอ้แม่ของเพื่อนนะคะ เพราะว่าแกอยากไปด้วยนะ เดี๋ยวเจอกันนะ
Aha.
ลืมเอาอันนี้ช็อตมา
กินกินกินเดี๋ยว
อะไรฉันจะคอมจะให้แบบนี้คอมมาซื้อเลนส์เนาะอันนี้ไหมนี่ไม่ต้องเปิดหรอกมั้ง
ผู้ใดสิกินกาแฟอยู่ในนี่เด้อน้องแป้ง
สามีหนูสามีหนูกินหนูก็กิน
เอาบ่ กินกาแฟใช่ไหม
หนูกินข้าวก่อนแล้วค่อยกินกาแฟ
เออ เดี๋ยวจะเอาออกมาไว้ให้ก่อน
ได้มีแรงทำงาน มาเด้อ
อันเดี๋ยวมันจะมีแดดได้มือนี่ฝนบ่ตกดอกเนาะเพราะว่า
อืมก่อนจะเก็บบูแบร์เด้อจ้ะ
อืม
ไปแอลมาดูหลวดน้ำหนู
จ้าหากาแฟ
ไข่ย่าง
หากาแฟออกมาเตรียมไว้ก่อน
Äntligen lite värme, Alexander nu.
กาแฟนะคะ
Kände du det? Kommer sol.
หัวหนูมันฉลาด
หือ
<laughs> เอาถุงมือใส่กาแฟ
<laughs> ข้าวเหนียวมาติดมือติ
อืม
โอ้ยกินเป็นทอดข้าวเหนียวนี่นาโอ้ยเก่งมาก
อืม ในลูกจัดการก่อน
อืม
อืมคุณละ
เก่งเก่งเก่ง
เอากาแฟก่อนละพ่อหรอ
เอามาเอาเมื่อนส่งที่บ้านบ่คือจังใดคือหอมาแบบนั้น มันใส่ให้เฮาบ่ฮู้
อืม
ว่าหมายความว่ายังไง เพราะว่ามันเตรียมให้หมดเลย
อืม
เออ
แต่โตนนางอยากมาแต่อยากมา
นั่งมาอยู่ แต่ว่าสิปล่อยลูกไว้นำผัวผัวก็คือสิแฮงโอเวอร์
อืม
บ่ได้ดอกสินะอืมแล้วก็นั่งกับบ่มีหม้องนั่งนั่งว่ะเพราะว่าผัวมาขับรถมาให้
อืมนั่น มันเต็มมันไม่มีหมองนั่ง
อืม
ขันยัดกันมาได้ก็ยานตำรวจ
อืม
โอ้หนาวหนาวได้เจอฮ้อนๆมีแห้งเด้อแม่นบ่นะน้องออนมันรอบคอบ
สมมุติว่า เฮามาเมืองอันเฮาอันนี่เนาะ
นะน้องออนมันรอบคอบ
มาติดอยู่สวีเดนตั้งว่าโดนนึงใส่ผ้า
กินข้าวป่าเสร็จแล้วพอกาแฟก็ลงท้องเรียบร้อยไปจัดการลุย
เพิ่นน่ะบ่ให้ลูกเพิ่นกินบลูเบอร์รี่สิเว้าให้ฟัง
นี่จ้า มา
แต่ว่ายายรักเอาให้กินตลอด
เออ
อันเพิ่นไอ้ออยน่ะเป็นให้เป็นให้ได้ย่าบลูเบอร์รี่ให้กินกินแล้วให้กินยากกินผู้ใดวะสิดอกแม่วะอ้าวเขาว่าออยอ่านเบิ่งแต่ว่า ดอกแม่ว่า
เออ
แม่ว่าบ่แม่นดอก แต่ว่าขี้คร้านเถียงมันมันบ่ยอมแพ้เด้นะ มันบ่ยอมลงเด้อคันมันคันมันว่าบ่แม่นมันก็สิบ่แม่นบ่แม่น เออ แม่นี่แหละ
När man sätter
ถ่ายบรรยากาศป่าบลูเบอร์รี่ให้ดูนะคะ ถ่ายแย่ออกก่อนเดี๋ยวยายสิถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งนะคะ <laughs> โอเคค่ะตามมาดูนะคะ
ดูตรงนี้เต็มเลยจ้ะ มีแต่มันทั้งนั้นเลย ก็ว่า ของป่าธรรมชาติเนาะจ้ะ ขยันเก็บเฮาก็ได้ ขยันเฮ็ดเฮาก็ได้ ขี้คร้านก็อด ขี้คร้านก็ซื้อเขากินเอาเนาะ ผู้ใดมีกำลังเงินก็ซื้อเอา เฮามีแต่กำลังนี่แหละกำลังแรงงาน มา เก็บน้ำมากันจ้ะ
แต่ว่า บ่ค่อยได้ไป
โอ้ยหนูก็สินั่งจกคักๆนี่แหละ
เอาเก็บเลยดิคะ
มันอยู่ใต้นี่นะใต้ใบไม้ใต้มัน
อืม
อืม เปิดออกอะ เซเวซาวาอยู่
บลูเบอร์รี่ ที่ทายไปสามีเบิ่งน้ำพญายจอดเบิ่งด้วยนี่เธอเคยเห็นไหมบลูเบอร์รี่ป่านี่ใช่ปะ
บลูเบอร์รี่สวีเดนนะจ๊ะ
อืม
ของนอกนะ
It is free ใช่ปะสิ
ทุกอย่างนี่ฟรีใน นี้นะจ๊ะ
It's not for sale ที่วัดแต่ว่าอันเอ่อประชาชนต้องเก็บไปขาย
อืม
ค่ะ
ขยันก็ได้แล้วแค่ไปขายนี่
จ้า อืมน้องเป็กเคยเก็บไปขายดิ
บ่จ้ะ
นี่จะเก็บไปกินติ
ไว้ให้แค่ลูกๆหนูก็เมิดแล้ว
เอามากินเนาะ
เขามาเจ้าของเก็บไปกินเจ้าของ
อืมเด็กน้อยเด็กน้อยมันมากิน
บ่ต้องไปซื้อเขาก็คือเก่า
อืม
เก็บไปขายแล้วมาซื้อกินก็คือเก่า
อืมอืม
อืม เออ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  นี่นะ จิ้มตูดข่อย
เออ <laughs> ตะกี้ตะกี้อัน โอ้ยตะกี้เฮ็ดคลิปบ่เป็นก็อยากเฮ็ด YouTube เนาะแต่อยากหัวแต่อยากหัว เออ ไปเบิ่งคลิปเจ้าของแต่ที่แรกว่าเฮ้ยแต่แม่นเนาะเพิ่นลบถิ่มได้หาแล้วก็บ่ได้อยากอายก็ได้ แต่สร้างแล้วเฮ็ดบ่เป็นเนาะวะ
ไปโลด
ไอ้ว่าอ้อยอ้อยอ้อยทำไมเธอไม่ทำ YouTube ว้ายบ่ได้ว่า สิสิให้อ้อยมาเฮ็ดคือแม่นี่เป็นไปบ่ได้
บ่มีเวลาตัดต่อดอกนางส่ำนี้นางก็ยุ่งจนสมองแตกเลย
นางบ่ได้
นี่จ้ะ มันจะอยู่ใต้จังสีเนาะ จะอยู่ใต้ใบ เนี่ย เดี๋ยวจะสวบเอาเด้อ ค่อยๆสวบเอา ย่านมันแตกเนาะ แตกแล้วเฮ็ดยากยาก เห็นว่าเนี่ย บ่อยากดึงแห้งไหม ดึงแห้งกระแตกกระขาด เออ <laughs> นี่หมดเลย อืม เปิดให้ มา นี่ มา มาอีก จะได้เก็บก่อน ตาม ตามกันมาเลยนี่ เห็นบ่ เบิ่งจะจะเนี่ย นี่เด้อ นี่หมดเลย ทีเดียว นี่นะ แม่แป้งให้เบิ่งเด้อ ก็พอได้เก็บได้หยังอยู่เด้อ อืม เก็บน้ำกัน สวบเอา นี่ นี่สินะ สวบเอา เบิ่งเด้อลุงป้าน่ะอาอยู่บ้านเฮาเนาะบ่เคยเห็นกันนี่ละจ้ะแม่แป้งพามาเบิ่งแล้ว เบิ่งเอาเด้อ ไปเฮ็ดจั่งใดอยู่จั่งใดนี่เดี๋ยวเอานี่ออกก่อนอ่ะให้เบิ่งคักๆนี่นะนี่เลยค่ะเนี่ยเดี๋ยวเห็นไหม
เกิดเป็นป่าแล้วเนาะเวลามันแรงมันก็เป็นต้นอีกเนาะแป้ง
จ้ะ
มันบ่เห็นบางเทื่อเห็นอยู่เด้ <laughs> บางเทื่อเห็นเข้าไปเบิ่งอยู่บางเทื่อบ่เห็น อัน
หนูก็ไม่เห็นของยายนานๆ
อือ จักมันหยังดอกก็เฮ็ดคลิปไปทั่วที่ทั่วแดนเฮ็ดคลิปมาสวีเดนที่ไปปิกนิกก็เฮ็ดคลิป
เจ้าไล่สดดิ
ไลฟ์สดอยู่เพื่อสิให้เวลามันเลยหั่นล่ะที่จริงบ่อยากไลฟ์ดอกบ่อยากไปนั่งเว้าให้คนเบิ่งเดะนี่ <laughs> แต่ว่า <laughs> จำเป็นก็ต้องไปนั่งพูด เพราะว่านั่งนั่งเว้าสองไทยนะ
ชาดาอันนี้
ที่นี่หลายอยู่
เบิ่งสภาพ สภาพคุณแม่นะคะ คุณแม่จะตักแล้ว คุณแม่อ่อนสอนนี่มาตักน้ำแม่เลย
<laughs> ตักเลยจ้ะอุ้ยนี่ตรงนี้เยอะแยะเลย
นี่นะจ๊ะ นี่ เห็นบ่เนี่ย
หืม
เดี๋ยวกดคลิปกดลงให้เบิ่งคักๆนี่
เห็น
ทำไมต้องคานกับพื้นเลย เพราะมันติดพื้นอย่างเงี้ย หลังไม่ไม่แป้งไม่ไหว นี่ อ่า นี่นี่คักบ่เอ้ยโอนหลายงามแท้ ไปสำรวจเห็ด พอได้คอยว่าอ๋อ kantarell älskling
Kantarell!
Du nästan trampa ไปนี่มาเจอ kantarell พอดีเลย
Kantarell.
มาเดินเหยียบ
Du, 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 du.
นี่ไปทอดใส่เห็ด นี่นี่เก็บลูกเก็บ
Ja, ja.
Kantarell.
เดี๋ยวว่า inte dum โอ้ยดูคนใส่ถุงมือแขนยันมามา Älskling vänta
Jag ska, jag ska se här vad det är. Inte ta den. Jag vet inte vad det är.
เงี้ยงัดจังได้ล่ะถึกเหยียบแล้ว โซ่น่าจะสำรวจเห็ดเจอแล้ว kantarell นี่นะอืม kantarell แรกของปีนะดานี่จ้ะนิดนึงเอาไปก่อน เอาไปผสมกัน
Det är bara, det är bara Nisse kan hitta kartan,
อ๋อ
inte jag.
Liten bara เดี๋ยวผักยกนิดนึงก่อนเขาจะเก็บเก็บบลูเบอร์รี่เดี๋ยวเก็บเห็ดก่อน ดูหาดูเห็ดก่อนจ้ะโอ้ยครอบครัวมนุษย์ป่านะคะ ลูกๆชอบป่ามากจ้ะตัวเล็กๆเดินป่าเก่งมากล้มลุกคลุกคลานเอาเอาเอาหาหมองออกให้ได้นะหาหมองออกให้ได้นะ เออโอ้อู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 ้เก่งปะเออช่วยไหมถุงมือก็พอถุงมือจับมือแม่ค่ะไปอ่ะโอ้ยบูแบติดตูดแพมเพิร์ดมนุษย์แพมเพิร์ด
Locket.
คอยอยู่อ่านปีแล้วอ้อยโอ้โหเวท
Jag, jag plockade den innan.
เนาะสามีเก็บนะจ๊ะได้แล้ว Det här en till lilla อ๋อแคน trampa på แม่อุตส่าห์เห็นตัวเล็กๆไม่เป็นไร โอเคไปหาอีก
Kantarell.
เจอขุมทรัพย์นะจ๊ะ เดินไปเดินมาเจอจริงๆจ้า งามเนาะโซเก็บซะ เก็บซะเลย นี่พอได้ถอดใส่ไข่แล้วจ้ะ อืมก็ได้
Kantarell hittar jag.
Plocka baby นี่เจออีกแล้วจ้ะ
Plocka, plocka.
Plocka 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 baby
Bra.
เป็นที่
Jakob, ja, Jakob, ja, hej, jag hittar på kanten.
โอเคเยี่ยมมากสวัสดีค่ะลุงป้านาอาค่ะ เดินกำลังเดินทางกลับบ้านนะคะ มาส่งแม่ของเพื่อนลงรถเลยนะคะกำลังจะไปสวนต่อนะคะ คืออันนี้เก็บเสร็จแล้ว เดี๋ยวจะเอาวิธีทำการทำแยมลงลงให้ดูนะคะ ยังไงก็ก่อนไปฝากกดไลค์กดแชร์ก่อนนะคะ subscribe ติดตามกันนะคะ เดี๋ยวพาลงสวนเจอลงสวนนี่จะมีอีกคลิปหนึ่งนะคะ เจอกันที่สวนด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ